โอเคค่ะ วันนี้จะมาแชร์ทริปนะคะ จะมาแชร์ทริปในการ กำหนดนะคะกำหนดคิวให้สามารถรับ item ที่เป็น ในลักษณะที่มันแยกออกจากกันก็คือจะรับที่เป็นตัวเฉพาะเจาะจงนะคะ โดยแบ่งแยกเป็นแต่ละสี ซึ่งมันจะมีวิธีการนะคะอยู่ด้วยกันสองแบบนะคะ แบบแรกก็คือจะใช้คิวนะคะเป็นตัวกำหนด specific specific เลยโดยตรงนะคะกับตัวอีกตัวหนึ่งใช้ Queue มาเป็นตัวช่วย เดี๋ยวเรามาดูว่าทั้งสองแบบนะคะ แต่มีการตั้งค่ายังไง แล้วก็มี ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะโอเค นี่ขออนุญาตลบก่อนเนาะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นตัวโมเดลเก่านะคะที่เป็นตัว Product สามสีอยู่ใน rack เดียวกัน ซึ่งตัวนี้ตั้งค่าโดยใช้ตัวที่เป็น Toolbox นะคะ Toolbox ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้โหมดที่ เป็นตัวโมเดลเนาะเป็นตัวโมเดลที่เราเคยตั้งค่ากันไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง run ดูก่อนนะคะ ว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงที่เราเคยตั้งค่าไว้ ตัวนี้คือใช้แยกนะคะ ใช้แยกทั้งสามสีแล้วนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรก ตัวแรกเราจะกำหนดนะคะ เราจะกำหนดให้คิวแต่ละคิวนะคะ รับสินค้าแต่ละสีที่แตกต่างกันนะคะ โดยใช้ คิวทั้งสามตัวนะคะอ่าเดี๋ยวเราลอง เชื่อมนะคะ โดยใช้ A key นะคะ จาก rack ไปที่ Queue เนาะ จากนั้นนะคะ จากนั้น ให้เราไปคลิกที่ Queue นะคะ ไปคลิกที่ Queue เลื่อนลงมาข้างล่างจนถึง หมวดนะคะ จนถึงหมวด อ่า input นะคะ จนถึงหมวด input หมวด input จากนั้นให้เลือกนะคะ ให้เลือก pole นะคะ ให้เลือก pole ตัวนี้ถ้าสมมติว่าของใครไม่ขึ้น หรือว่ามัน มันขยายแล้วไม่ลงออกมานะคะ ให้ย่อทุกตัวนะคะ ให้ย่อทุกตัวก่อน ถ้ายังไม่ได้อีกนะคะ ถ้ายังไม่ได้อีกให้เรากดปิดแล้วก็เปิดใหม่เนาะ เพราะว่ามันอาจจะ error นะคะอ่ะเราคลิกที่ pole นะคะ พอคลิกมามันจะขึ้นนะคะ ตัว เลือกอยู่ สอง ตัวก็คือ pull strategy กับ pull requirement pull strategy ตรงนี้ก็คือจะตัวเป็นตัวบ่งบอกว่า Queue ตัวนี้จะดึงสินค้ามาจากที่ไหนนะคะ เราใช้ any port ก็คือดึงมาจากทุกที่ ยังไงซะเราก็ดึงมาจากแหล่งตัวเดียวเพราะว่าเราเชื่อมแค่ตัวเดียวเนาะ ถ้าเชื่อมหลาย ๆ ที่เราค่อยมาดูอิน แต่นี่คือเราเชื่อมแค่ที่เดียวอ่ะที่เราต้องการจะตั้งค่าอยู่ที่ pull requirement นะคะ อยู่ที่ pull requirement ก็คือตรงนี้มันมีคำสั่งเดิมก็คือ pull anything นะคะ to pull anything ตรงนี้มันจะดึงทุกสีเข้ามาไว้ที่ Queue นะคะ แต่เราต้องการแค่สีเดียว ให้เราคลิกนะคะ ให้เราคลิกที่ตัวเลือกด้านหลังเนาะ จากนั้นให้เราเลือกไปที่ specific label นะคะ specific label ตัวนี้ปุ๊บเสร็จแล้วนะคะ จะขึ้นหน้าต่างตัวเล็กๆนะคะ ว่า label ตัวชื่อว่าอะไรนะคะ แล้วก็มีเป็น value ไหนจำได้หรือเปล่า ตัวนี้ label ของเราเราใช้นะคะ เราใช้ในชื่อโมเดลหนึ่งเนาะ เราใช้ในชื่อโมเดลหนึ่งเราใช้ในชื่อโมเดลหนึ่ง value ตรงนี้เรากำหนดเป็น value ที่หนึ่ง value ที่หนึ่งก็คือตัวสีแดงนะคะ ตัวสีแดง อ่า เราไม่ต้องเปลี่ยนเนาะ เอาออกมา จากนั้นไปกำหนดเหมือนเดิมเหมือนกันกับ Queue ที่สามนะคะ กับ Queue ที่สามที่ input นะคะ เลือก pull นะคะ ไปที่ pull requirement นะคะ คลิกเลือกที่ specific label นะคะ specific label เสร็จแล้วเปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนชื่อ เขียนให้ถูกนะคะ เขียนไม่ถูกก็จะไม่ทำงานเนาะ อ่ะ ใส่เป็น value ที่สอง value ที่สองถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสีเขียวนะคะ น่าจะเป็นสีเขียว อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตก๊อปนะคะ ตัวนี้นะคะ ออกไปแล้วก็ทำเหมือนกันกับตัวที่สามนะคะทำเหมือนกันกับตัวที่สามในส่วนของ output pull นะคะ pull requirement แล้วก็ไปที่ pull specific label นะคะ label ก็คือแท็กที่เป็นชื่อของของตัวซอสที่เราเคยตั้งค่านั่นแหละว่าเป็นชื่อของโมเดลอะไรเนาะ อันนี้เป็นสามนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตเช็คชื่อว่ามันถูกต้องไหมนะคะ โอเค จากนั้น reset แล้วก็ run นะคะอ่า เห็นไหม คือมันจะแยกให้นะคะ เวลาที่เรากำหนด ตัว item เนาะตรงคำตรงซอสที่เรากำหนดไว้ว่าแต่ละตัวแต่ละสีเนี่ยมันชื่อว่าอะไรนะคะ ซึ่งเราก็กำหนดเนาะสีแดงก็คืออันที่หนึ่งสี เขียวคืออันที่สองอันที่สามก็คือสีน้ำเงิน ซึ่ง กำหนด specific แบบนี้นะคะจะง่ายก็ต่อเมื่อมันมีจำนวน item แค่สามตัวนี่แหละนะคะ เพราะว่า มันทำทีละตัวไงข้อดีของมันก็คือโอเคมันกำหนดให้เห็นชัดแหละว่าของแต่ละอันเนี้ยมันแยกย่อยชัดเจน แต่ว่าข้อเสียก็คือถ้าสมมุติว่าสินค้าอยู่ในชั้นวางของเรามีจำนวน ที่ หลายหลากหลายก็คือมีประมาณสักสิบสีอะไรประมาณเนี้ยเราคือเล่นมือหงิกเลยนะคะ ก็คือจะเปลี่ยนมือหงิกเลยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนาะดังนั้นนะคะ ดังนั้นจึงมี trick อีกตัวหนึ่งอ่ะ reset ก่อน จึงมี trick อีกตัวหนึ่งนะคะ trick ตัวนี้ก็คือเราจะใช้นะคะ Queue เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวช่วยนะคะ สมมุติว่า เรามี สีทุกสีแหละ เราต้องการใส่ไว้ใน Queue นะคะ เราไม่จำกัด เราไม่ต้องการที่จะไปกำหนด specific ตรง input ของ Queue เราสามารถนะคะใช้คำสั่ง เนาะเดี๋ยวเราเชื่อมก่อน เชื่อม lab นะคะไป Queue ตัว hub ก่อนเนาะ ตรงนี้จะเป็น hub ให้เรา ตรงนี้นะคะเราจะใช้คำสั่ง By Expression นะคะไปที่ Queue ของจุดที่เป็น hub ก็คือ Queue สองของเรานะคะ ไปที่คำว่า output นะคะไปที่คำว่า output เพราะว่ามันจะต้องส่งออกเนาะ จากนั้นเราจะเห็นคำว่า send to port send to port ตรงนี้ก็คือมันจะบ่งบอกว่าควรจะให้ส่งไปที่จุดไหน ตรงนี้คำสั่งเดิมของมันคือ first available ก็คือตรงไหนก็ได้ที่ที่ฉัน ที่ฉันเชื่อมโยงไว้ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น by expression by expression ตรงนี้ปุ๊บ พอเราเปลี่ยนเป็น by expression ตรงนี้เนี่ย มันจะถามว่า item ที่อยู่ในชั้นวางของเราเนี่ยชื่อว่าอะไรนะคะ ถ้าเราชื่อว่า type ก็ใส่คำว่า type แหละ แต่ถ้าเมื่อกี้เราตั้งค่าเป็นโมเดลนะคะ เราตั้งค่าเป็นโมเดล อย่าลืมเอาตัวเครื่องหมายอันนี้ออกนะ มีแค่ชื่อตัวตัวเนาะ ตัวโมเดลโมเดลหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ อย่าลืม use transport เนาะ เพราะว่าถ้าไม่ ใช้คำสั่งนี้มันจะ แบบไปเองอัตโนมัติเนาะ อ่ะ พอเราทำอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ให้เราลอง reset แล้วก็ run เราจะเห็นแล้วว่าโอเค มันมี hub แล้วก็ปล่อยไป ตรงนี้นะคะ ข้อเสียของมันคือเราใช้ Object เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อเสียของมันคือเราใช้ Object เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ข้อดีนะคะ แต่ข้อดี ข้อดีของมันก็คือ ถ้าสมมติว่า rack มีสีเรากำหนดสีเนาะแต่ละสีประมาณ สิบ สี เราไม่ต้องไปตั้งค่า specific แต่ละคิวทั้ง สิบ คิวนะคะ เราสามารถใช้คำสั่ง expression นะคะ ย้ายไปทุกตัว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 ครบทั้ง สิบ ได้เลยในครั้งเดียว อ่ะ อันนี้คือยังไม่ลองเนาะ อันนี้คือยังไม่เคยลอง เดี๋ยวจะขอลองอีกวิธีหนึ่งที่คิดว่าสามารถอุด สามารถอุดข้อเสียที่ต้องใช้ Object เพิ่ม เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะทำได้ไหม อันนี้คือไม่ได้เตรียมนะคะ แบบลองเลย ไปที่ชั้นวางนะคะ ไปที่ชั้นวาง แล้วไปในส่วนของ output ตรงนี้ send to port อันนี้กำลังคิดว่าถ้ามันเป็นคำสั่งที่คล้ายกันหมด ถ้าเราใช้ตัว send to port ที่ไม่ใช่ first available เป็น by expression มันจะส่งให้เราไหมนะคะ อันนี้คืออุดรอยรั่วเนาะ อุดรอยรั่วที่ต้องใช้ object เพิ่ม อันนี้ก็คือภาวนาเหมือนกันว่าไม่ให้มันได้นะคะ เพราะว่าไม่เคยลองเหมือนกันนะคะ ถ้าได้นี่ก็คือเป็นความรู้ใหม่เนาะ อ่ะเดี๋ยวเราลองสิ ถ้าไม่ error ก็คือได้นะคะ ได้นะคะ ได้นะคะ ตบมือ โอเค แสดงว่าคำสั่งพวกนี้มันมีหน้าที่คล้ายๆกันเนาะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่าจะตั้งค่าเป็นแบบเข้าไปตั้งค่าในตัว Queue specific เลยหรือเปล่า หรือเราจะใช้การ by expression นะคะ ส่งต่อแต่ละสีที่เรากำหนดนะคะ หรือว่าชื่อซอสแต่ละตัว เอาไปใส่ใน queue แต่ละ queue ได้เลยไหมนะคะ โอเค คลิปวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถสอบถามนะคะไปในเพจหรือคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าคอมเมนต์แล้วแอดไม่ตอบนะคะ แอดไม่ตอบหรือว่ามองไม่เห็นเนาะ สามารถไปทักที่เพจได้เลยนะคะ